สวัสดีคุณผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูความคืบหน้าของโครงการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งใหม่ระยะทาง 2.9 กิโลเมตรใช้งบประมาณกว่า 2,900 ล้านบาทเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดโครงการนี้กันนะครับ โครงการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณแยกเกียกกายขนาด 6 ช่องจราจรและก่อสร้างทางยกระดับขนาด 4-6 ช่องจราจรเชื่อมฝั่งธนบุรีและฝั่งพระนครเริ่มจากถนนเลียบทางรถไฟสายใต้ข้ามถนนจรัญสนิทวงศ์ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาผ่านแยกเกียกกายถนนทหารแยกสะพานแดงรวมระยะทางกว่า 2.9 กิโลเมตรโดยใช้วงเงินงบประมาณกว่า 2,900 ล้านบาทแบ่งการก่อสร้างเป็น 3 ช่วงได้แก่ช่วงที่ 1 ก่อสร้างทางยกระดับและถนนในฝั่งธนบุรีระยะทางประมาณ 1,140 เมตรมีจุดเริ่มต้นบริเวณถนนเลียบทางรถไฟสายใต้ถึงจุดสิ้นสุดบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งธนบุรีก่อสร้างเป็นทางยกระดับเชื่อมต่อจากสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาในฝั่งธนบุรีขนาด 4 ช่องจราจรพร้อมก่อสร้างถนนขนาด 4-6 ช่องจราจรและปรับภูมิทัศน์ใต้สะพานฝั่งธนบุรี ช่วงที่ 2 ก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาระยะทางประมาณ 350 เมตรมีจุดเริ่มต้นบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งธนบุรีจุดสิ้นสุดบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งพระนครหน้าวัดแก้วฟ้าจุฬามณีก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาขนาด 6 ช่องจราจรและช่วงที่ 3 ก่อสร้างทางยกระดับและถนนฝั่งพระนครจากแม่น้ำเจ้าพระยาถึงแยกสะพานแดงระยะทางรวมประมาณ 1,430 เมตรมีจุดเริ่มต้นบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งพระนครหน้าวัดแก้วฟ้าจุฬามณีจุดสิ้นสุดบริเวณแยกสะพานแดงโดยจะก่อสร้างเป็นทางยกระดับเชื่อมต่อจากสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาในฝั่งพระนครขนาด 4 ช่องจราจรความยาวสะพาน 1,130 เมตรพร้อมปรับปรุงถนนพื้นราบเป็น 6-8 ช่องจราจรคาดว่าจะแล้วเสร็จและเปิดให้บริการได้ภายในปี 2569 นะครับหากโครงการก่อสร้างสะพานเกียกกายแล้วเสร็จจะส่งผลดีทั้ง 5 ด้านเช่น 1. ลดปัญหาการจราจรติดขัดเชื่อมถนนประชาราษฎร์สาย 1 กับถนนทหารได้โดยตรงช่วยระบายรถที่ใช้สะพานพระราม 7 และสะพานกรุงธนหรือว่าสะพานซังฮีซึ่งปัจจุบันมีปริมาณรถเกินความจุลดระยะทางและเวลาในการเดินทางข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาในบริเวณรัฐสภาแห่งใหม่ 2. สนับสนุนภารกิจรัฐสภาซึ่งสะพานนี้อยู่ใกล้กับรัฐสภาแห่งใหม่มีข้าราชการนักการเมืองและประชาชนเดินทางเข้าออกเป็นจำนวนมากอำนวยความสะดวกด้านการคมนาคมและการจัดการจราจรในช่วงประชุมรัฐสภา 3. เพิ่มความสามารถในการเข้าถึงพื้นที่ชุมชน ส่งเสริมการเชื่อมโยงระหว่างชุมชนฝั่งธนบุรีกับฝั่งพระนคร สนับสนุนการเข้าถึงโรงพยาบาลสถานศึกษา หน่วยงานราชการและบริการต่างๆได้รวดเร็วยิ่งขึ้นครับ 4. กระตุ้นเศรษฐกิจและการพัฒนาเมือง ซึ่งจะช่วยเปิดพื้นที่ใหม่เพื่อการลงทุนและการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ เพิ่มศักยภาพในการค้าขายและบริการ โดยเฉพาะย่านบางโพบางซื่อและถนนประชาราษฎร์สาย 1 5. รองรับการเจริญเติบโตในอนาคต สอดรับกับการพัฒนาระบบรางเช่นรถไฟฟ้าสายสีม่วงและการพัฒนาโครงการคมนาคมอื่นๆในกรุงเทพตอนเหนือช่วยสร้างโครงข่ายถนนที่เชื่อมโยงอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับนี่ก็เป็นความคืบหน้าของโครงการดีๆที่เราหยิบนำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับเดี๋ยวถ้ามีข่าวสารที่น่าสนใจหรือเรื่องราวดีๆอื่นๆเราจะมานำเสนอในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ